ใส่ตัวใหญ่นมใหญ่มาอีกแกเดี๋ยวทีนี้ก็ไม่ดูศัตรูดูแต่นมมาทีนี้
ก็ดูของจริงเลยบอกให้ดูของจริงปะโท
เลือดติดประจุ
เปื่อยหมดแล้วของจริงอะว่าเวลาเนี้ยโดนผัวเล่นเปิด
กำลังแข่งเลยเนี่ย
หัวนมอะ
อืมหนาว
แหมมันน่าเอาลิ้นจังหวะนี้ต้องเอาเอาต้องเอาปลายลิ้นตวัดแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
เอ้ยพี่เพื่อนอย่างนั้นแหละชอบ
<laughs> No, no, no.
แคมตึงหมดแล้วมั้งเรานะ
แก้มตึงแปลว่าอะไร
ก็ไม่รู้เลย
โอ้จบเลยเรานี่แสดงว่าแสบไม่จริงนี่วะ
แก้มตึงแปลว่าอะไรอ่ะ สอนน้องหน่อย
ของผู้ชายของผู้ชายคือห่ำลุกใช่ไหมล่ะ
อ่า
นั่นแหละของผู้หญิงนั่นแหละเขาเรียกว่าแคมตึง
มีแง้มเลยวะ
แง้มหลอก
แง้มล้อแง้มล้อที่
แง้มหลอกแง้มหลอก
จบแล้วเสียลมณ์
พี่ง่วง
ง่วงเลยงี้
ง่วง
ง่วงกับเงี้ยมันแค่เส้นผมบางบังกันเลยนะ
ไม่ถ้าเงียบเงียบไม่ได้ง่วง
เห็นปะ
เมอนั่นหรอ
หรือว่าเราเล่นบ้านข้างหน้านู่นเลย
จะ ผมบ้านนาแมงโดนถมบ่อยจังเลยวะ แล้วแต่เลยพี่ ยี่สิบสี่ตัวนี่หักก็เหลือยี่สิบ
ถ้าเราไปบ้านหลังนั้นเรา
ว่า
เราจะโดนล้อมหรือเปล่าวะ
ยี่สิบห้า
ลูกก็มีสี่ลูก ยีแม่ให้แท้แต่ มีอยู่แค่สี่ลูกเนี่ยนะ
ล้มพี่ล้ม
เอาเย็นลงอีกเหรอวะ ตีมึงไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะตีมึงเลาะเดินเพื่อนไปอ่ะ
เขื่อนแล้วพี่
ห้องดับห้องดับ ห้องดับห้องดับไว้ว่างเร็วๆไว้ว่างเร็วๆนะ
ถ้าเรา
เอาดับเร็วๆดับเร็ว
ไก่ทองอะไรวะดบเร็วดบเร็ว
เราเขื่อนมันเล่นลำบากเว้ยพี่
แม่บ้านบนนะ
มันไม่มีเนินยิงเลยอ่ะ
อ้าวพี่เพิ่งไม่เก็บของ ของไม่มีคุยเลยเลย
พอเข้าแล้ว
เหลือผมคนเดียวอ้าว เอ้ยมีตัวนั่นนะพี่เอ้ย airdrop อะ airdrop อะ
มีตัว
ติด airdrop เลย
แต่ตึงเนี้ยควยกังยาววังเนี้ยควยกังยาวนี่เอาไปพะโล้แดกเลยพะโล้พ่อมึงสิ
อุ้ย
เอาเป็นลิง
ออกมาแล้วพี่เป็นลิง
มีน้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปให้ หูเรือบ้านเรา
สี่หนึ่งพี่ พี่ลงลงข้างบนนี่สองคน
โอ้โห ไม่มีนกแมงงช้าง
นกพี่ผมเอานกมาไม่มีได้ไง
พอ
ไม่ผมแยกจากพี่ไง
พอแยกตีแล้วพี่
ไม่เหมือนกับเหมือนกันพี่นกมันแค่ช่วยร่อน
ต่างเราแยก
พี่ลืมเอามาพี่เผือกพี่ไปสี่สี่มา
เออใช่
แกเปลี่ยนไปแล้ว
ว่าแล้ว
ทำไม ทำไมไม่บอกพุงอะน้อง
เดี๋ยวตีตายเลย
อ๋อนึก นึกได้เหมือนกัน
พี่อยากได้เหมือนกันบ้างอะ
นึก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 
แต่นึกอะสิ
อ๋อ
โอ้ไปแล้วเราอะ
พี่เบิร์ดพาวะ
เหนื่อยกับน้องว่ะ
พี่เบิร์ดพาวะลูกของแต่งเต็มเลยพาของแต่งด้วย
หนูหนูเพี้ยน
เอาพี่
เอาป่ะ
เอาเอาเอา
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง นั่นแหละโลต่อไปแหละ ไม่ต้องเล็งนะพี่สับได้เลย พี่เชื่อหัวไอ้เรืองเนี่ยไอ้เรืองเรียนมา
ไปเรียนไม้แล้วเรียนไม้แล้ว
พี่ต้องเอ๊ะพี่มันมามันมีอยู่ตี้ใช่ไหมที่ลงที่
มาไปทางนู้นสิไปทางเอ่อ นักศึกษาไม่อะไรนักศึกษาวิไล
อืมไอ้ห่ามไปล่อเด็กอ้อๆกันแน่เลยไอ้สัตว์ไม่ชวนกู
อืม กูก็อยากเหมือนกันนะเนี่ยบอกไม่ได้จน
เราต้องเล่นเอามัน
อืมต้องค่อยๆนะจะได้มัน
มันหยดติงติงนะน้องเคยเจอป่ะ
ค่อยๆเล่น
แต่ต้องค่อยโพสคอกันฟุบแม่งเน้นๆเลยเอาให้แม่งจุกเลยแทง
ถ้าน้องรีบๆเอามันก็จะทำให้น้องเสร็จไวอะน้องก็ต้องต่อล็อกสองให้ได้
มันอยู่ที่น้องอื่นไม่อื่นแค่นั้นเอง
ใช่
พี่มีคนรีบมา
น้องต้องรีบพูดที่ เฮ้ยชิบหายแล้ว
สองตัวแล้วพี่สองตัวแล้วสองตัวแล้วเจ็บเจ็บหนักตัวนึง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
อีกตัวนึงอ่ะออกตายแล้วเหรอ
นี่เหิมเกิมนะพวกมึงอะ
เอ้ย ลูกกระสุนหมด ขอมวยของหน่อย มวยของหน่อย
โดดไปยังไงวะพี่
มันโดดมาแล้วมันก็ตั้งไอ้วอล
ไอ้สองตัว มาจากวิไลอ่ะวิไล
วิทยาลัยอาชีวะ
ลูกซองยัดหน้าเลยพี่ผมรอจังหวะโคโน่หมดมันวิ่งมา
มันเจ็บพี่พี่เต้กับผมยิงไว้แสบร้อนดากมาแล้ว
แต่ร้อน <laughs> ยิงกระดักไม่เลย
แม่งเปิดโคโน่ยิงผมเลยอะ
อืม มันกะมาเอาพวกเราเลยอะกะแบบหวานเจี๊ยบมาเอาพวกเราเลย
ขอให้ผมตาย อีกสองตัวโน่เฮ้ยมึงอย่ามาเนอะเต็มที่เลยไอ้เหี้ย
<laughs>
สบายใจแล้วมี รายแรกของวันแล้วพวกพี่
ได้ไปแล้วแล้วได้ของวัน ได้ไปสิบหก
ดูนะพี่พี่จะให้ผมเอาไอ้ดีไก่เอ้ยพี่มันดีมาจากข้างหน้าเนี่ย
ไม่ไม่ผมมองมันมาจากวิไลพี่
ใช่ใช่มันมาจากทางวิไลแล้วอันนี้มันมาตอนไหนอะ
ที่ขาตั้งว่ะ
ไม่หมายแล้วนะ
หรือว่ามัน แง้มแง้มไว้เฉย
ข้างหน้ามีตัวดีดอะตัวดีดมันดีดขึ้นเห็นปะ
มีแง้มเลย
ๆใช่แง้มหลอก
เอาเอาแง้มล้อโอเคแง้มล้อพี่นะ
แง้มหลอกแง้มหลอก
จบแล้วเสียลมณ์
<laughs>